สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นคั่วสมุนไพรค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้มที่ทานอร่อยมากนะคะ พร้อมกันแล้วเตรียมกระดาษกับปากกามาจดสูตรกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นจะต้องเผากระทะก่อนนะคะ แล้วใส่น้ำมันพืชค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่หมูสามชั้นที่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
ผัดหมูสามชั้นกับน้ำมันพืชค่ะ ใส่เกลือป่น แล้วผัดนะคะ น้ำมันจะได้ไม่กระเด็น ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าหมูของเราจะเปลี่ยนสีเป็นเหลืองทองนะคะ ผัดหมูให้เป็นสีเหลืองทองแล้ว ให้ใส่รากผักชีสับค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับ ต่อด้วยตะไคร้ซอย แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใส่ใบมะกรูด ใส่ผงปรุงรส ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ใส่พริกจินดาแดงซอย ใส่ต้นหอมซอย แล้วผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แค่นี้เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป หมูสามชั้นคั่วสมุนไพรพร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ